แนวทางการสอนของโรงเรียนมันตอบโจทย์เราลูกเราอะค่ะเพราะว่า เขามาในแนวธรรมชาติซึ่งลูกเราก็มาในทางเนี้ยชอบเล่นหอยทากชอบเลี้ยงหนอนดูผีเสื้อดูวิวัฒนาการอะไรเงี้ยของพวกสัตว์แล้วเขาชอบธรรมชาติยิ่งมาเห็นโรงเรียนแล้วแบบ
ใช่ แล้ว
แนวทางการสอนคือ เอาธรรมชาติมาสอนฟังเสียงนกเอออันนี้น่าชอบจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่บอกคุณครูบอกว่าให้เด็กๆฟังเสียงต้นไม้ฟังเสียงลมเสียงต้นไม้เขาคุยกันว่าเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยลูกรู้สึกว่าชอบมาทางมาเรามาถูกทางแล้วที่เราเลือกโรงเรียนนี้อะค่ะ ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วยิ่งแบบ มันเห็นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาจนถึงตอนเนี้ยคือ พัฒนาการของลูกก็คือดี ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะว่าโอเคเขามาไกลเขาเก่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ชัดเจน
ก็ขอบคุณโรงเรียน <laughs> ที่เขาเรียกอะไรนะสอนให้ลูกเรา
รู้จักตัวเอง
อ่ะใช่ใช่ค่ะมีรู้จักตัวตนว่าเขาเข้ามาเขาต้องเป็นยังไงเขาต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าส่วนในมุมมองของพ่อนะก็ ขอบคุณทางโรงเรียนด้วยก็คือเราเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนมากของน้องนะครับตั้งแต่เข้ามาเตรียมอนุบาล ตอนเนี้ยจะจบอนุบาลหนึ่งละคือเราไม่ได้คาดหวังว่าลูกเราจะสามารถมีศักยภาพได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่โรงเรียนทำนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความกล้าแสดงออกการเข้า กับเพื่อน รวมถึง การตัดสินใจต่างๆหรือว่าการเล่นกลางแจ้งที่แบบลูกเรากลัวมาตลอดแต่มันก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าพอเขาเริ่มมีประสบการณ์เขามีการเรียนรู้ที่เหมาะสมก็คือจากทางโรงเรียนเนี่ยมันก็คือทำให้เขาเติบโตตามวัยของเขาได้ดีครับเราจะไม่กดดันลูกเลยครับว่าจะไปทางไหนอะไรเงี้ยให้เขาเลือกเต็มที่ซึ่งมันตอบโจทย์ตรงนี้ซึ่งตรงนี้คุณพ่อก็ถือว่าชอบแล้วก็ขอบคุณทางโรงเรียนด้วยครับ
อันเนี้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ